ฟูจิครับ ความดันสูงเป็นกันเยอะมาก สี่สิบ ล้านคน เท่ากับว่า สาม คนเป็น หนึ่ง คน และที่ผ่านมารักษาโดยการกินยา กินยา กินยา บางคนกินแล้วก็ไม่หาย จะดีขนาดไหนถ้ารักษาโดยไม่ต้องกินยาตลอดชีวิต เพราะความดันสูงเป็นต้นตอของเส้นเลือดอุดตันทำให้เส้นเลือดแข็ง เส้นเลือดตีบเป็นต้นตอของโรคร้ายต่างๆ มากมาย มีวิธีการรักษาโดยธรรมชาติไม่ต้องกินยาไหม ถ้าไม่รู้คุณจะเสียเปรียบ และถ้าคุณรู้ร่างกายเราจะแข็งแรงไปยาวนานเลย เป็นไง ไปดูกัน วันนี้มีคุณหมอหลายท่านมาช่วยให้ความรู้เรานะครับ นี่คือคุณหมอมหาวิทยาลัยจิจิกาไดอากุและเป็นทั้งมหาวิทยาลัยและโรงพยาบาล ชื่อว่าคุณคาริโอและท่านนี้ก็เป็นหมออีกท่านหนึ่งจากโรงพยาบาลอีกแห่งหนึ่งชื่อคุณชิกะมาช่วยให้ความรู้ครับคำถามความดันสูงทำไมทำให้เส้นเลือดแตกทำให้เส้นเลือดแคบทำให้เกิดโรคต่างๆ มาดูต้นตอกัน นี่คือเส้นเลือดนะครับแล้วก็ข้างในนี้ก็คือผนังเส้นเลือดเมื่อมีความดันสูงเลือดก็จะไหลแรงนะครับก็ทำให้เส้นเลือดพองโตยุบพองยุบพองยุบอย่างนี้ไปเรื่อยๆ เมื่อเวลาผ่านไปนะครับผนังก็จะแข็งตัวแล้วมันก็จะพองทำให้เส้นเลือดเนี่ยแข็งเส้นเลือดแข็งไม่พอนะครับก็ทำให้ทางเดินของเลือดเนี่ยแคบลง เมื่อทางเดินของเลือดเนี่ยแคบลงก็ทำให้เลือดไหลเวียนได้น้อยทำให้เกิดปวดหน้าอก แล้วก็รู้สึกไม่สบายเลือดไหลเวียนไม่ดีแล้วก็เวียนหัว ถ้าปล่อยไว้อีกครับก็จะเป็นเส้นเลือดอุดตัน หรือนะฮะเป็นโรคเส้นเลือดกรอบเส้นเลือดแข็งนะฮะถ้าเป็นที่สมองก็เป็นเส้นเลือดอุดตันสมอง ถ้าเป็นที่หัวใจก็ตันหัวใจ มาดูคนนี้ครับท่านคนนี้ก็เป็นนะฮะเจ้าอาวาสของวัดที่ประเทศญี่ปุ่นนี่คือ case study เลยก็มีความดันสูงประมาณ สิบ ปีแล้วก็กินยาไปเรื่อยกินก็ไม่หายกินยาลดความดัน ในกรณีของท่านเนี่ยก็ไม่ลดนะครับก็ยังกินยาต่อเนื่องเรื่อยกินเท่าไหร่ก็ไม่ลดผ่านไปสิบปีครับตอนนอนท่านนอนแล้วรู้สึกปวดหน้าอกรู้สึกทรมานมากเลยปวดหน้าอกก็เลยต้องรีบไปโรงพยาบาลพอดีไปโรงพยาบาลแล้วทันเวลาก็เลยรอดแล้วเกิดอะไรขึ้นกับการที่ไปโรงพยาบาลและรักษายังไงครับนี่คือหัวใจของท่านเจ้าอาวาสที่บอกว่าปวดหน้าอกนะครับตรงนี้คือเส้นเลือดตีบนะเริ่มตีบในหัวใจนะเป็นก้อนนี่คือภาพถ่ายจริงๆก็คือเส้นเลือดตีบเมื่อเส้นเลือดตีบในหัวใจก็ทำให้ปวดหน้าอกนะฮะปวดแล้วก็ทรมานแล้วก็เลือดไหลเวียนไม่ดีวิธีการรักษาทำไงล่ะในกรณีนี้นะวิธีการรักษาคือต้องผ่าตัดแล้วไม่ทันแล้วฮะก็คือเข้าโรงพยาบาลเลยพอเข้าโรงพยาบาลปุ๊บนะก็ใส่ตัวนี้เขาเรียก stent ก็คือตัวลวดที่เส้นเลือดหัวใจ วิธีการใส่ลวดก็คือ นี่คือเส้นเลือดที่แคบลงครับเลือดไหลเวียนไม่ดีครับวิธีการที่ทำให้เส้นเลือดขยายมากขึ้นก็คือการใส่ลวดเข้าไปนะครับวิธีการก็คือใส่ไปแบบนี้ปึ๊ดแล้วขยายลวดออกมา ให้เส้นเลือดพองขึ้นแล้วถึงเวลานั้นก็ถอนออกไปครับ ปื๊ดก็สามารถกลับมาใหม่ได้ครับทำให้เส้นเลือดขยายขึ้น แต่ที่น่ากลัวกว่านี้ก็คือถ้าเส้นเลือดมันกรอบเส้นเลือดมันแข็งตัวแล้วพองไปแล้วเส้นเลือดอาจจะแตกได้ในอนาคตนะครับถึงแม้เส้นเลือดขยายขึ้น แต่ก็อาจจะแตกที่นู่นที่นี่ที่นั่นได้ครับเพราะว่าจากการมีความดันสูง เพราะฉะนั้นครับก่อนที่จะเป็นโรคเส้นเลือดตีบเส้นเลือดอุดตันนะฮะให้เราป้องกันรักษายังไงนะครับตอนนี้หลายคนเนี่ยมีภาวะความดันสูงนะครับเราจะแก้ไงโดยไม่กินยานะครับก่อนอื่นมาดูนี่ก่อนนะว่าคุณจำได้ไหมว่าความดันสูงบนเท่าไหร่ล่างเท่าไหร่เป็นอย่างนี้ครับถ้าไปตรวจที่โรงพยาบาลเนี่ยโรงพยาบาลบอกว่าถ้าบนเนี่ยเกินหนึ่งร้อยสี่สิบล่างเกิน เก้าสิบเท่ากับความดันสูงนะครับแต่ถ้าคุณตรวจที่บ้านบนเนี่ยเกิน หนึ่งร้อยสามสิบห้า ล่างนะถ้าเกิน แปดสิบห้า ถือว่าเป็นความดันสูงครับเพราะอะไรครับการตรวจที่บ้านกับตรวจที่โรงพยาบาลจะต่างกันเพราะที่โรงพยาบาลเราจะมีการเดิน ความดันสูงมีอยู่สาม type นะสูงตอนเช้า อีกกลุ่มนึงคือสูงตอนกลางวัน และกลุ่มนึงคือสูงตอนนอน เพราะฉะนั้นตอนที่เราไปโรงพยาบาลแล้วไปตรวจความดันตอนเที่ยง เราก็จะไม่รู้ว่าความดันสูงเราเนี่ยอาจจะมาสูงตอนเย็นก็ได้ หรือ สูงตอนเช้าก็ได้เมื่อเราไม่รู้นะแล้วเราปล่อยไปก็ทำให้เส้นเลือดเรากรอบเส้นเลือดเราแข็งเป็นโรคเส้นเลือดอุดตันอะไรต่างๆโดยไม่รู้ตัวเพราะฉะนั้นเพื่อนๆต้องมีการตรวจความดันเช้ากลางวันเย็นคุณต้องรู้ถ้าคุณมีความดันสูงในเช้าตรู่หรือเย็นหรือกลางวันทั้งหมดนี้ถ้าคุณตรวจไม่เจอเท่ากับว่าเป็นความดันแอบแฝงทำให้คุณป่วยเป็นโรคเส้นเลือดต่างๆโดยไม่รู้ตัวนั่นเองครับ กลับมาดูถึงเจ้าอาวาสครับเจ้าอาวาสเขาใช้วิธีการรักษาแบบธรรมชาติทำให้ความดันสูงที่ผ่านมาเนี่ยสิบปีความดันไม่เคยลดเลยแต่พอกลับมาเปลี่ยนวิธีการใช้ชีวิตทำให้ความดันลดโดยปัจจุบันนี้ไม่ต้องกินยาแล้วครับ แล้วรู้ไหมครับว่าต้นตอใหญ่ๆของการทำให้ความดันสูงมันมีอะไรบ้างนี่ครับมาดูนี่หนึ่งครับกินเกลือเยอะเกินไปเกลือก็คือกินเค็มเกินไปสองนะฮะเครียดสามนอนไม่พอสี่ออกกำลังกายน้อยห้าอ้วนหกสูบบุหรี่กินเหล้าก็มีคำถามต่อว่าทำไมเครียดกับนอนไม่พอทำให้ความดันสูงใครตอบได้บ้าง คำตอบคือความเครียดหรือการนอนไม่พอนะทำให้เส้นเลือดตีบและเล็กเมื่อตีบและเล็กก็ทำให้เลือดไหลเวียนเร็วก็ทำให้เกิดความดันสูงและไม่พอเมื่อมีความเครียดกับการนอนไม่พอจะเป็นการขับเกลือออกจากร่างกายได้น้อยด้วยครับในสาเหตุหกอย่างนี้เจ้าอาวาสปัจจุบันนี้เปลี่ยนนิสัยโดยการครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มาจากการกินเค็มครับ คำถามก็คือเราไม่ได้กินเค็มเยอะอย่างที่คิดหรือเปล่านะบางคนเข้าใจผิดแต่คุณกินเค็มโดยไม่รู้ตัวครับวันหนึ่งห้ามกินเค็มประมาณถ้วยขนาดนี้เราไม่ได้กินเค็มขนาดนี้นี่ดูให้ดีนะมันหลุมพรางหลุมพรางหลุมพรางเลยในหนึ่งวันห้ามกินเค็มเกินหกกรัมคำว่าหกกรัมหลายคนคงคิดว่าฉันคงกินเค็มไม่เยอะขนาดนั้นหรอกแต่คุณไม่รู้ตัวครับนี่คือตารางของอาหารนะว่ามีเกลือขนาดไหนคุณรู้ไหมว่าในก๋วยเตี๋ยวในราเมงที่มีซุปเนี่ยนะฮะมีเกลืออยู่เจ็ดกรัมแล้วนะฮะแล้วคงกินทุกวันทุกวันทุกวันความดันสูงแน่นอนครับในโซบะขนาดโซบะจืดๆของประเทศญี่ปุ่นนะฮะยังมีอยู่ห้ากรัมเลยฮะเพื่อนๆลองคิดดูครับในผัดกะเพราอ่ะโหรสชาติกลมกล่อมมากผัดกะเพราเค็มไหมล่ะกินอะไรก็ใส่เกลืออยู่เรื่อยๆนะฮะคุณไม่รู้ตัวแล้วกินสามมื้ออีกต่างหากอ่ะความดันสูงเกิดขึ้นอย่างแน่นอนครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณเป็นความดันสูงจำไว้เลยว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มาจากการกินเค็มและที่เหลือนะฮะออกกำลังกายน้อยครับปรากฏว่าวิธีการแก้ความดันสูงมีอยู่สามอย่างของเจ้าอาวาสแล้วกลายเป็นว่าไม่ต้องกินยาตลอดชีวิตทั้งที่กินยามาสิบปีนะฮะแล้วความดันไม่ลดนะใช้สามอย่างนี้หายเลยครับหนึ่งนะฮะก็คือการออกไปเดินเล่นวันละสองรอบสองก็คือการลดการกินแอลกอฮอล์ลดการสูบบุหรี่และสามก็คือการลดการกินเค็มสามอย่างนี้ทำให้ท่านหายเป็นคนปกติครับเห็นไหมครับเป็นวิธีที่ดูเหมือนไม่ยากแต่อาจจะติดเป็นนิสัยอาจจะยากหน่อยแต่ว่าเรารู้ต้นตอวิธีการรักษาแล้วไม่ต้องกินยาเห็นไหมไม่ต้องกินยา แต่คนที่ฟังวิดีโอนี้ครับอย่าเพิ่งเลิกกินยาก่อนนะครับมันอาจจะทำให้คุณเป็นโรคอะไรต่างๆมากมายเพราะฉะนั้นต้องควบคู่กับการกินยาและเปลี่ยนการใช้ชีวิตต่างๆนะในการกินการออกกำลังกายครับและในที่สุดนะคุณจะไม่ต้องใช้ยาครับถ้าคุณใช้ยาเรื่อยๆจะมีผลข้างเคียงคือไตมีปัญหาแล้วรู้ไหมครับว่าคนที่เป็นคนธรรมดาแบบพวกเรานะฮะเรานึกว่าเราไม่มีความดันสูงอาจจะมีความดันสูงในช่วงกลางวันหรือเย็นหรือก่อนนอนก็ได้เพราะฉะนั้นถ้ามีโอกาสเนี่ยลองไปตรวจความดันตอนเช้าตรวจความดันตอนเย็นและกลางคืนแล้วถ้าเป็นไปได้นะเพื่อนๆต้องซื้อไว้เพราะว่าเราเนี่ยอายุจะมากขึ้นเรื่อยๆนะครับโดยเฉพาะบ้านไหนที่มีอายุเกินห้าสิบแล้วเนี่ยควรจะซื้อที่ตรวจความดันเก็บไว้เลยครับนี่คือสำคัญเลยนะคุณมีเงินซื้อรถคุณมีเงินซื้อบ้านแต่คุณไม่มีเงินซื้อที่ตรวจความดันนั่นคือร่างกายคุณจะอยู่กับคุณตลอดชีวิตนะครับเพราะฉะนั้นควรจะมีพวกนี้ไว้นะฮะเอาไว้ตรวจเช้ากลางวันเย็นครับสุดท้ายนี้ครับถ้าคุณออกไป ออกกำลังกาย แล้วคุณลดเกลือไม่กินเหล้าแล้วก็นอนเพียงพอแต่ความดันยังสูง มันอาจจะเป็นโรคอื่นที่คุณไม่รู้ตัว คุณต้องไปตรวจที่โรงพยาบาล เช่นเป็นโรคไต ไตไม่สามารถกรองเกลือได้ นี่เป็นโรคอื่นๆที่เข้ามา อาจจะเป็นโรคเบาหวานหนึ่งที่ทำให้ความดันสูงขึ้นมาได้ เพราะฉะนั้นฮะจำได้หรือยังครับว่าความดันสูงเป็นต้นตอของโรคร้ายแรงอะไรบ้าง ถ้าใครจำไม่ได้ลองย้อนไปฟังต้นตอของคลิปนี้ เพราะเรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวที่คุณรู้จะใช้ได้กับชีวิตคุณตลอดชีวิต และเป็นประโยชน์ต่อชีวิตเราครับ ฝากแชร์คลิปนี้นะเพราะคลิปนี้จะช่วยชีวิตเพื่อนๆและคนรักของคุณและคนไทยด้วยกันครับ แล้วอีกอันหนึ่งคือต้นตอของการที่เราจะเป็นมะเร็งก็คือการกินหวานโดยไม่รู้ตัว ปัจจุบันนี้คนกินหวานกันทั้งนั้นฮะในน้ำในอะไรก็มีแต่หวานฮะสมองเราพยายามที่จะเลิกกินของหวาน แต่ร่างกายเราอยากกินแล้วเราอดกลั้นไม่ได้แล้วเราก็กินฮะมีวิธีการลดการกินของหวานโดยธรรมชาติหรือเปล่า ถ้าเพื่อนๆอยากรู้เรื่องการลดการกินหวานโดยธรรมชาตินะครับโดยไม่ต้องฝืนเนี่ยถ้าเราลดได้ก็คือการลดเสี่ยงการเป็นโรคต่างๆมากมาย ให้แอดมาแล้วบอกว่าขอวิดีโอลดการกินหวานโดยธรรมชาตินะแล้วเราจะส่งคลิปให้กับเพื่อนๆฟรีๆแล้วเจอกันในวิดีโอหน้านะครับ